วิดีโอนี้ช่องของเฮาสิพาไปเที่ยวตลาดเมืองปากซันแขวงบริคำไซการเดินทางของเฮามื้อนี้เริ่มที่ท่าเทียบเรือจังหวัดบึงกาฬเป็นท่าเทียบเรือโดยสารระหว่างประเทศบึงกาฬปากซันแขวงบริคำไซเฮาสิพาท่านผู้ชมทุกท่านไปสำรวจตลาดไปเบิ่งตลาดไปเดินตลาดว่าตลาดปากซันมีอิหยังขายแน่แม่ค้าที่ตลาดปากซันแขวงบริคำไซสิขายสากกระเบือยันเรือรบคืออยู่ตลาดดาวเฮืองเมืองปากเซแขวงจำปาสักหรือไม่ถ้าผู้ใดอยากรู้ว่าตลาดเมืองปากซันขายอีหยังแน่จะขายสากกระเบือยันเรือรบคือตลาดเมืองปากเซบอกะให้ติดตามไปพร้อมๆกันเมื่อเฮาขึ้นจากเรือโดยสารระหว่างประเทศบึงกาฬปากซันเฮากระทำเรื่องตรวจคนเข้าเมืองณด่านตรวจคนเข้าเมืองเมืองปากซัน
ซึ่งด่านตมเมืองปากซันก็ตั้งอยู่ที่ท่าเทียบเรือเมืองปากซันบ่อนที่เฮาลงเรือเมื่อกี้นั่นเอง
เมื่อเฮาเข้าเช็คอินณโรงแรมที่พักเรียบร้อยจุดแรกบ่อนแรกที่เฮาอยากไปเที่ยวบ่อนแรกที่เฮาอยากไปเบิ่งนั่นก็คือตลาดเมืองปากซันสิ่งที่เฮาอยากไปเห็นสิ่งที่เฮาอยากไปสัมผัสสิ่งที่เฮาอยากไปเรียนรู้ไปศึกษาก็คือวัฒนธรรมทางด้านอาหารวัฒนธรรมทางการกินของประชาชนคนเมืองปากซันแขวงบริคำไซอาหารพื้นเมืองสินค้าพื้นเมืองบ่ว่าสิเป็นประเภทผักบ่ว่าสิเป็นสัตว์ป่าหรือสัตว์น้ำแต่ละบ่อนแต่ละหม่องแต่ละเมืองนั้นมีความแตกต่างกันออกไปเฮาก็อยากฮู้เฮาก็อยากเห็นคือกันว่าเมืองปากซันขายอีหยังแน่อย่างที่เฮาฮู้อย่างที่เฮาทราบอย่างที่เฮาเห็นกันนั่นแหละถ้าเป็นสปป.ลาวนะครับประเภทสัตว์ป่านั่นขายอย่างอิสระเสรีแต่ว่าอยู่เมืองไทยนั่นบ่สามารถสิเฮ็ดได้ณฝั่งเมืองปากซันแขวงบริคำไซเฮาได้เสาเหมาลำรถสปอร์ตเปิดประทุนเป็นยานพาหนะให้พาเฮาไปตลาดเมืองปากซันเมื่อไปถึงตลาดเมืองปากซันบ่อนแรกที่เฮาสำรวจก็คือห้องน้ำหลังตลาดเมืองปากซันจุดที่สองเฮาสำรวจร้านขายคำหรือร้านขายทองมีอยู่หลายร้านแต่ส่วนหลายก็ปิดลงไปแล้วเนื่องจากว่าตอนนี้เป็นยามมื้อแลงตอนนี้เฮายืนอยู่หน้าห้างขายเกิบนะครับเฮามีโอกาสได้พูดคุยกับเพิ่นก็ถึงฮู้ว่าเพิ่นเป็นคนไทยนะครับเป็นลูกคนไทยที่มาแต่งงานมาสร้างครอบครัวกับคนลาวอยู่บ่อนนี้ณตลาดเมืองปากซันบ่อนนี้มีธนาคารรวมธุรกิจลาวเวียดจำกัดสรุปว่าณตลาดเมืองปากซันบ่อนนี้มีคนเวียดคนจีนเขามาทำธุรกิจมาทำการค้าขายอยู่บ่หน่อย
ที่ตลาดเมืองปากซันบ่นี้สกุลเงินที่ได้รับความนิยมก็คือสกุลเงินบาทของไทยและก็สกุลเงินกีบของลาวสกุลเงินดงของเวียดนามก็รับสกุลเงินหยวนของจีนก็สามารถใช้แลกเปลี่ยนซื้อขายได้ในตลาดเมืองปากซัน
ตลาดเมืองปากซันแขวงบริคำไซเป็นตลาดของเอกชน เอกชนลงทุนสร้างตึกสร้างตลาดให้พ่อค้าแม่ค้าเขามาเช่าพื้นที่จับจองล็อกขายของ จุดแรกที่เราไปสำรวจเมื่อกี้คือห้องน้ำนะครับ เป็นเอกชนเขามาสัมปทานจากเจ้าของตลาดนะครับสำหรับธุรกิจห้องน้ำก็ได้ เป็นบขสเป็นสถานีรถเป็นชุมทางของรถโดยสารที่จะเดินทางไปยังเมืองต่างๆ แขวงต่างๆ แต่เท่าที่สังเกตเห็นก็คือรถบัสคันใหญ่ๆนะครับ ที่วิ่งสายไกลสายยาวนะครับ เพิ่นก็บ่ค่อยเลี้ยวเข้ามาดอกเนื่องจากว่ามันก็เลี้ยวเข้ามายากนะครับ รถโดยสารสายไกลสายยาวนั่นก็มีแต่รถคันยาวๆว่าซั่นเถาะเพิ่นก็เข้ามายาก เพิ่นก็จอดอยู่ถนนด้านหน้า ถ้าเพิ่นเลี้ยวเข้ามาระยะทางก็บ่ไกลก็แค่หลังตึกตึกเดียวนะครับ ก็เป็นชานชาลาสำหรับจอดรถโดยสารแล้ว ส่วนมากจะเป็นรถโดยสารระหว่างเมืองนะครับคันสายไกลรถยาวๆเพิ่นก็จะบ่เข้ามาจอด เนื่องจากว่ามีปัญหาในการเลี้ยว สิ่งที่เห็นอยู่ในถาดตอนนี้ก็คือเป็นแมลงชนิดหนึ่งนะครับ เอิ้นว่าแมงแข้งคอ
กบที่ทุกท่านเห็นอยู่ตอนนี้คือกบธรรมชาตินะครับบ่แม่นกบเหลาดินสอ
กบตัวใหญ่ๆนี่ที่แม่ค้านำมาขายก็เป็นกบนานะครับ เป็นกบธรรมชาติบ่แม่นกบเลี้ยงนะครับ ซึ่งเมืองเอ่อปากซันแขวงบริคำไซนี่มีความอุดมสมบูรณ์ ที่เห็นลายๆอยู่ในถุงนี่ก็คือเป็นปลาชนิดหนึ่งปลาน้ำจืด มีชื่อว่าปลาหลาด อันนี้เป็นสัตว์ป่าชนิดหนึ่งนะครับบ่แม่นบางก็ต้องเป็นหนูแห้งนะครับ ชนิดแห้ง อันนี้เป็นแมลงแบบหนึ่งชนิดหนึ่งนะครับแต่บ่ฮู้ชื่อนะครับ มีขายหลายในเมืองปากซัน
ผู้ใดฮู้จักชื่อแมลงชนิดนี้พิมพ์มาบอกแหน่
เมืองปากซันนั้นมีแม่น้ำสองสายได้แก่น้ำโขงกับน้ำซัน น้ำซันไหลลงมาตกที่น้ำโขงก็เลยเอิ้นว่าเมืองปากซันก็คือปากแม่น้ำซันนั่นเอง
ลักษณะเดียวกันกับแม่น้ำเซโดนไหลมาตกแม่น้ำโขงที่เมืองปากเซ
ฉะนั้นอาหารประเภทปลาบ่อึดบ่อยากนะครับ หลายอาญะราคาถูกรสชาติดี ที่ดิ้นยาวๆอยู่ในอันกะละมังนี่นะครับบ่แม่นอีหยังนะครับนี่ขี้โปมครับโตสดๆนะครับ มีความอุดมสมบูรณ์นะครับ อาหารปลาหาประเภทประเภทแมลงนะครับกับบ่อึดบ่อยากนะครับยังเมืองปากซันแขวงบริคำไซ
สินค้าประเภทปลาประเภทสัตว์น้ำนั่นเห็นได้ว่ามีความอุดมสมบูรณ์เนื่องจากว่าเมืองปากซันแขวงบริคำไซมีแม่น้ำสองสายได้แก่แม่น้ำโขงและก็แม่น้ำซันส่วนสัตว์ป่าอาหารป่านั่นก็มีเยอะแยะมากมายก็คือดัชนีชี้วัดความอุดมสมบูรณ์ของป่าในเมืองปากซันแขวงบริคำไซนั้นยังมีความอุดมสมบูรณ์ เงินบาทและก็เงินกีบยังขับเคลื่อนเศรษฐกิจเมืองปากซันบ่นี้ควบคู่กันมาแต่โบราณกาลและก็สิควบคู่กันไปในอนาคต
นับว่าเป็นจุดดี นับว่าเป็นจุดแข็งที่สปปลาวสามารถใช้เงินได้หลายสกุลในประเทศบ่ว่าสิเป็นเงินกีบเงินบาทเงินดงและก็เงินหยวน
ผักพื้นบ้านผักประจำถิ่นผักประจำเมืองนั้นก็มีความอุดมสมบูรณ์ที่เมืองปากซันแต่ก็มีผักหลายชนิดที่นำเข้าจากประเทศไทยเนื่องจากว่ามีชายแดนจอดติดกันกับจังหวัดบึงกาฬส่วนสินค้าอุปโภคบริโภคทั่วไปซึ่งเป็นของแห้งอาจจะเป็นเครื่องปรุงรสพวกสินค้าที่ใช้ในครัวที่ใช้ในการปรุงอาหารประกอบอาหารนั้นนำเข้าจากประเทศไทยล้วนๆ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ตลาดเมืองปากซันแขวงบริคำไซบนนี้ร้านขายเครื่องหรือร้านขายของใหญ่ๆแล้วก็ร้านขายคำหรือร้านขายทองนั้นทุกร้านแลกแลกเปลี่ยนเงินบาทเป็นเงินกีบแม้เจ้าจะบ่แลกบ่เปลี่ยนจากเงินบาทเป็นเงินกีบก็สามารถใช้เงินบาทในตลาดปากซัน
ด้วยความสะดวกสบาย
เมืองที่มีคนหลายสัญชาติอยู่บ่ว่าจะเป็นลาวเวียดนามจีนและก็คนไทยทางออกตลาดเป็นด้านเก็บเงินค่าจอดรถของเอกชนที่สัมปทานใดด้านเก็บเงินบนนี้เก็บทุกขั้นที่เข้ามาจอดในบขสหรือจอดในตลาดบ่ได้ยกเว้นแม้กระทั่งแม่ค้าที่เขามาค้าขายในตลาดเมืองปากซันบ่นี้เอกชนที่เขามาสัมปทานเกี่ยวกับการจอดรถบ่นี้เป็นเอกชนอีกเจ้าหนึ่งนะครับที่สัมปทานต่อจากเจ้าของตลาดซึ่งเป็นคนละเจ้ากับผู้สัมปทานห้องน้ำหลังตลาดรถมอเตอร์ไซค์หรือรถจักรรถซาเล้งค่าจอด หนึ่งพัน บาทต่อครั้งมื้อหนึ่งเจ้าเข้าออกหลายๆครั้งเจ้าก็เสียหลายๆพันซึ่งหน่วยเป็นกีบบ่แม่นบาทจากการสำรวจตลาดเมืองปากซันสรุปได้ว่ามีปลาบางชนิดมีผักบางชนิดมีสัตว์ป่าบางชนิดมีแมลงบางชนิดที่เฮาบ่เคยเห็นที่เฮาบ่ฮู้จักเนื่องจากว่ามันเป็นผักผลไม้หรืออาหารประจำถิ่นของพื้นถิ่นอีหลีของชนเผ่าบางชนเผ่านำถ้าผู้ใดฮู้จักชื่อมันก็คอมเมนต์มาบอกกันแน่ก็แล้วกันจากการสำรวจตลาดครั้งนี้เฮารู้สึกว่ามีความหลากหลายทางชีวภาพแล้วก็มันเป็นดัชนีชี้วัดความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่าแถวนี้ถ้าท่านใดมีข้อมูลเชิงลึกและก็กว้างก็นี้สามารถคอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังเพื่อเป็นวิทยาทานให้กันได้หลังจากที่เฮาสำรวจตลาดจนอิ่มหนำสำราญเฮาก็ได้นั่งรถสปอร์ตเปิดประทุนกลับยังที่พักที่เฮาเช็คอินเอาไว้ใกล้ๆกับด่านตมโรงแรมที่พักที่เฮาเช็คอินเอาไว้นั้นห่างจากตลาดเมืองปากซันประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร
ห่างจากท่าเทียบเรือโดยสารระหว่างประเทศและกระด้านตมของเมืองปากซันประมาณห้าร้อยเมตร
ขอขอบพระคุณทุกท่านที่บ่กดข้ามโฆษณาขอขอบพระคุณทุกท่านที่กด subscribe กดไลค์กดแชร์สำหรับค่ำคืนนี้ขอให้ท่านนอนหลับฝันดีฝันเห็นผีตัวใหญ่ๆสบายดี